สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้โดนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับ ดูตำหนิเกแท้ว่าเขาดูตรงไหนนะครับ ดูราคาตลาดปัจจุบันอัปเดตนะครับ แล้วก็อัปเดตกระแสพระนะครับ ตอนนี้พระอะไรมาแรงนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปแบ่งปันความรู้นะครับ และผมเนี่ยก็นะครับ ยังรับเช่าพระซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ส่งมาได้ทางไลน์ผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ วันนี้เป็นคลิปแบ่งปันความรู้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญหลวงพ่ออิฏฐ์หรืออาจารย์อิฏฐ์นะครับ ผู้ที่สร้างท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี ปีสองพัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ หรือว่าที่รู้จักกันดีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ออกที่วัดจุฬามณีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านมีทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ พิมพ์แรกเป็นพิมพ์เสมา อีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์ลูกท้อนะครับ วันนี้เราจะมาดูพิมพ์เสมากันก่อนนะครับ พิมพ์เสมารุ่นแรกนะครับ ของเหรียญอาจารย์อิฏฐ์วัดจุฬามณีออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็เขียนชัดเจนว่าพระครูโสภิตวิทยาภรณ์นะครับ แล้วก็เป็นรูปท่านครึ่งองค์ มีโค้ดตอกด้านขวานะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังคือยันนะครับ ณคุ้มภัยนะครับ เป็นยันที่หลวงพ่ออิฏฐ์ได้มาจากครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ ที่มาใส่ไว้หลังเหรียญนะครับ ก็คือยัน นะมะอะอุนะครับ ล้อมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นามะอะอุคือการหนุนธาตุนะครับ นะก็คือนะครับธาตุน้ำ มะก็คือธาตุดิน อะก็คือธาตุไฟนะครับ อุก็คือธาตุลมนะครับ ยันนี้จึงพร้อมไปด้วยการปกป้องคุ้มกันปกป้องกันภัยนะครับ ยันเมตตามหานิยมนะครับ แล้วเรามาดูข้อมูลก่อน จำนวนการสร้างนะครับ พิมพ์เสมาเนื้อทองคำมีทั้งหมด เก้าสิบห้า เหรียญนะครับ เนื้อเงิน หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อนวะ ห้าร้อย เหรียญ เนื้อกะไหล่ทอง สามร้อย เหรียญ เนื้อทองแดง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ จำนวนการสร้างก็มีทั้งหมด ห้า เนื้อเท่านั้นนะครับ เรามาดูตำหนิเกแท้กันก่อนนะครับ อ๋อผมลืมไปนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญถือว่ามวลสารดีมากนะครับหลวงพ่อท่านเก็บชนวนเก่าๆจากที่ ได้ ไปปลุกเสกหรือว่าชนวนเก่าๆเยอะแยะมากมายมา ทำเหรียญรุ่นนี้นะครับมาจัดสร้างเป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับและราคายังไม่แพง เรามาดูเกแท้กันก่อน อันดับแรกนะครับ ธรรมชาติเหรียญเลยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเหรียญก็จะต้องไม่บวมนะครับดูจาก เหรียญเนี่ยนะครับ เหรียญตึงมีโค้ดตอก ตรงนี้นะครับโค้ดธรรมชาติเลย มีร่องรอยการตอกลงไปนะครับ <coughs> เรามาดูเกแท้กันก่อน ดูที่โหดู ดวงตาท่านครับ กลม นะครับ ลึกชัดเจนนะครับลึกชัดเจนมากดู ผมว่าเกนี่ต้องปวดหัวกันเลยนะครับทำยาก แน่นอนนะครับเกนี่ทำยากแน่นอน ตัวหนังสือคมลึกชัดเจนนะครับดูไม่ยากเลยเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวมันปูนะครับก็เหมือนกับท้าวเวสสุวรรณเลยครับ เนื้อผิว นะครับผิวพรรณเนี่ยเหมือนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ผมว่าน่าจะ สันนิษฐานนะครับสร้างโรงงานเดียวกัน ด้านหลัง เห็นไหมครับ ก็ธรรมชาติอยู่ดี เหรียญตึงนะครับ เป็น ปั๊มลงเป็นแอ่งเลยนะครับไม่บวม ดูไม่ยากนะครับ เอามาดูรูเจาะรูเจาะเนี่ย ฟิตฟิตนะครับ แท้เลยคล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับดูไม่ยาก เหรียญรุ่นนี้ แล้วด้านล่างก็มีรอยปิ้นเล็กน้อยธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของเหรียญปั๊มพระแท้นะครับ แล้วเรามาดูตัวตัดกันลักษณะตัวตัดเหรียญ ลักษณะตัวตัดเหรียญนะครับ สับไม่ขาดนะครับมีรอยฟันมีฟันใหญ่ๆนะครับ แบบพระแท้เลยคล้ายๆยักษ์เลยนะครับ โรงงานเดียวกันเลย ผมสันนิษฐานนะครับนี่ก็น่าจะโรงเรียนในโรงงานเดียวกันเนี่ยตรงนี้มีบั้งใหญ่ๆนะครับ มีจุดให้จำพลิกหลวงพ่อมาด้านขวา มุมประมาณเลขเจ็ดนะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ ตัดไม่ขาดนะครับมีฟันใหญ่ๆข้างบนทั้งด้านล่างนะครับจริงๆแล้วผิวพรรณเนี่ยก็สำคัญนะครับ ดูไม่ยากเหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกอาจารย์อิฐของท่านนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราคายังไม่แพงนะครับอยู่ที่หลักพันต้นเองนะครับณปัจจุบัน ใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับสะสม นะครับ ส่งไปได้ทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดถูกใจนะครับเห็นคลิปนะครับฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมจะได้มีแรงสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ติดตามนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ